เมื่อปีห้าสองล้ม
ครับ
อืม
หัวเข่าแตก
ครับ
อืม
แล้วก็เราทานทานทาน ซี ซี ดี นะคะ
ครับ
ค่ะ
โดยที่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเป็นของนีโอไลฟ์
อ๋อเหรอคะทำไม
อืมอ้าว แล้วใครเอามาให้ทานน่ะครับ?
<laughs>
ใครเอาไม่ทานคะ
ก็ญาติ
อ๋อ มี
ญาติอ๋อ
ญาติ
ค่ะเขาบอกว่า
เขาเอามาให้ ทานอันเนี้ยแล้วดี
ทานทานตัวเนี้ย
อืม
แล้ว
มันจะช่วยได้
จะดีขึ้น
อืม
อา ครับผมแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของใคร
นะคะ ค่ะ
อืม
เขาห่อมา
ครับ
อ๋อมาขวดเดียวขวดเดียวใช่ไหมคะ
อา
ค่ะ
โอ
โอ้ทานเยอะ
้จะให้
ทานเยอะค่ะ
จะ เหรอ
แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์ของนีโอไลฟ์
อืมไม่เคยเห็นแพ็กเกจเขา
อ๋อเขาห่อมาเป็นแบบ
อา ๆไม่ได้เห็นขวด
ไม่ใช่คือคือขวดอะมี
ถุงๆเลย
แต่เราก็ เออ ก็ทานมาเยอะละ ไม่ได้สนใจ
อ๋อไม่ได้สนใจ
อื
ไม่ได้สนใจ ก็
คือ
ม
คือทาน
ก็ทานทานเรื่อย
ๆไป
อ
ครับผม
ๆ นะคะ
ืม
พอทานไป เอ๊ะ พอมาดูทีวีอีกที เอ๊ะ นี่มันเหมือนของเราที่เราทานนี่
อ
เหืรอคะ
ม
ค่ะ
คือทานโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นไม เป็นไปไงมาไงนะครับ
ค่ะ
เออ แล้ว
แล้ว
แล้วเรา
เสร็จมาเห็นในทีวี
เราก็เลยบอกว่า เออ ลองซื้อมาทานทั้งหมด
อื
อืม
ม
ทั้งชุด
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เลยลงเพิ่มอีกสองรหัส แล้วก็
อ๋อ
อืม
มาลงช็อปเลย
สองชุด
อ๋อ
เหรอเพราะว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์มากๆเลยเพราะเรากินดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดีทุกอย่างเลยจาก
ผม
ค่ะ
กระดูกแล้วก็แบบดีทั้งหมดเลยตอนนี้
ค่ะ
เห็นหน้าตาสดใสเลยคุณครูแบบหน้าตาสดใสอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อืม ครับ เกษียณมา สาม ปีแล้วอะ เนาะ
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสามนะคะ
เออ
แบบหน้าตาสดใสมากเลยอะค่ะนะอ่ะ
ครับ
โอ๊ยแต่ก่อนนี้ผิวก้านนะคะ
เหรอคะ
พอมาทานนี่
อืม
เหมือนกับ
นานไหม
ห้าชุด
โห
ห้า ชุด
ผิวเรานะเปรียบเทียบกับเรานี่คล้ายๆกันเลยนะเนี่ย
อืม อืม <laughs> ผิวดีขึ้นเลยนะ
ผิวดีขึ้นค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อืม
โอเคมาอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับพักคุณครูไว้แป๊บหนึ่งนะครับ
จะพักคุณครูไว้นิดนึง
มาที่คุณ นวลจันทร์
อ่า
นะครับ นี่ก็อยู่กับไร่กับนามาตลอดเลย
จ้ะอยู่ท้องนา
บอกตั้งแต่
อีกท่านหนึ่ง
ตั้งแต่
จำความได้เลย
จ้า
ค่ะ
จำความได้ก็ทำนาเลยจ้ะ
อืมจำความได้ทำนาเลย
อืม
จ้า
ครับ
ก็เป็นลูกชาวนาเนี่ยเนาะ
พ่อแม่ทำนาจ้าเป็นลูกชาวนา
เออแล้วก็อยู่ที่บึงกาฬ
แต่ก่อนอยู่สกลนครค่ะ
อ่
อยู่สกลก่อน
จ้า
า
นะครับ
พอดีย้ายมาทำสวนยางที่นี่ก็มาอยู่นี่
สวนยางต้องห้า
สวนยาง
ย้ายมา
ไปทำสวนยางที่บึงกาฬ
จ้า จ้า
มันต้องห้าสิบไร่อาจารย์
จ้า
เป็นของเราเองหรือว่าอะไรคะ
ของเราเองค่ะ
โอ้
เป็นไร่ของเราเอง
จ้า
ไปซื้อไว้
ซื้อไว้แล้วก็มาทำเอง
รู้ไหมตอนนั้นซื้อรู้ไหมว่ามันจะกลายเป็นจังหวัดนะบึงกาฬน่ะรู้ไหม
ไม่รู้จ้ะ
เหรอ
ซื้อไว้ถูก
ก็ก็มีญาติอยู่ฝ่ายนี้ก็มาทำ
เออ
มาตามญาติมาจ้ะ
อืมเลยเจริญ
ๆแล้วเป็น
มาทำเจริญจ้ะ
เลย
เออ
บึงกาฬเจริญเลย
จ้ะ
แล้วยางเป็นไงบ้างดีไหม
เออยางยางมันต่างกับยางใต้ไหมครับ
ก็ ก็ราคาดีจ้ะก็ดี
ยางราคาดี
จ้ะ
น้ำยางอะไรเงี้ย
อืม
น้ำยางก็
ผลิตภัณฑ์มันสู้ใต้ได้ไหม
ก็ได้ดีจ้ะได้ค่ะ
สู้ได้ด้วย
ได้จ้ะ
อื
ยางนี่ผมนึกว่าต้องปลูกได้แต่ใต้นะ
ค่ะ
ปลูกที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้ค่ะ
อืม
ที่ไหนก็ได้
น้ำยางดีราคาดีด้วย
จ้ะ
รวยไหมเนี่ยทำทำยางเนี่ย
อืม อืมกำลังจะถามเลย <laughs> ผมกำลังจะถาม
ก็พอใช้แล้วจ้ะ
ฮะพอใช้เนาะ
จ้ะ
แล้วมาเจอนีโอไล
พอใช้นี่
เออ
ท์ได้ไงอะ
ก็สุขภาพไม่ดีจ้ะ
เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรกะ
ปวดขาแล้วก็เจ็บที่เอวจ้ะกระเพาะด้วยจ้ะ
อืม
อาจารย์
ปวดขาเจ็บ
จ้ะ
สัมภาษณ์แต่คนป่วยเดี๋ยวเราต้องต้องระวังตัวให้ดี
เอวเป็นกระเพาะ ครับ
เราต้องกินกันไว้เยอะๆแล้ว
เออ
จ้ะก็ ก็พอดีมีท่านผอคิดเนตรภักดีจ้ะท่านมาชวนไปดูผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ครับ
นีโอไลท์
จ้ะผลิตภัณฑ์นีโอไลท์
เขามาชวนยังไงครับเขามาชวนยังไง
เขามาชวนว่าไป
รู้จักกันก่อนไหม
ไม่เคยจ้ะ
อ้าวแล้วอยู่ๆเขามาชวนยังไงล่ะครับ
เออ
เขามา
คนแปลกหน้าเขาให้เชื่อที่ไหน
ชวนบอกว่าไปดู
อ้าวแล้วไปกับเขาด้วย
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมก็ไปดูจ้ะลองไปดูจ้ะ
ก็คือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
จ้ะไม่เคยรู้จักจ้ะ
แล้วอยู่ๆเขาไปบ้านเราได้ไงอ่ะ
ก็เขาก็มาตามสายตาเขาเลยนะ
ตามสายตามแหล่ง
ยังไงมาตามมายังไงครับ
มาตามทีมงานเขาจ้ะ
อ๋
ทีมงานเขา
อ๋อมาตามทีมงานทีมงาน
อ
จ้า
พามาอีกทีนึง
ก็อาจจะรู้จักรู้จักกันอีกที
จ้า
ว่าเนี่ยแหละบ้าน
หนึ่ง
ก็รู้จักอีกที
ยายคนนี้แหละป่วย
จ้ามาตามทีมงาน
แต่แต่ผอคิด
ก็ก็เลยลองไปดูพอดีก็ฟังดูแล้วก็ฟังแผนการตลาดก็ยอดเยี่ยมจ้า
แต่ผอคิด
อืมแล้วอยู่
ก็เลยติดใจ
อ๋อ
บึงกาฬแล้วเขาพาเข้าศูนย์ไหนล่ะครับ
บึงกาฬจ้ะ
บึงกาฬเราก็มีศูนย์เหรอ
มีจ้ะ
อืมเราเร็วมากเลยนะ
จ้า
<laughs> เปิดจังหวัดใหม่ปุ๊บเราไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะเราไป
จ้า
เออ
มาก่อนแล้วเนาะเขาเปิด
จ้า
อืม
นานแล้วบึงกาฬแล้วยอด
ครับผม
เปิดนานแล้ว
ขายกระหึ่ม
จ้า
อืม
คนเยอะใช่ไหมคะ
คนเยอะจ้ะ
เยอะมากผู้
จ้า
ครับผม
ผู้ประสบความสำเร็จเราก็เยอะมากที่นั่นนะคะอย่างผอคิดนี่เก่งนะ
อืมครับผม
จ้า
เก่งไหม
เก่งจ้ะ
โอ้โหขนาดไม่รู้จักแกยังไป
อืม
นับถือ
หา
เออไปเรียกว่าเป็น
แก
จ้า
ใช่สุดยอด
สมาชิกได้
จ้า
เลยสุด
เลย
พอดีไปฟัง
ยอดเลย
ฟังออกมาแล้วก็เบิกมาเจ็ดชุดเลยจ้ะ
เจ็ดชุด
โอ้โหเจ็ดชุดเลย
จ้า
เลยเพราะ
เพราะว่าเรา
พอดีมาทาน
ว่าอยากดีขึ้น
สุขภาพด้วย
จ้า
อืมแล้วหลังจากที่
แล้ว
มาทานหลังจากที่ทานแล้วก็อาการดีขึ้นค่ะ
ทานเป็นไงครับ อืม
ให้แฟนทานก็อาการดีขึ้นแฟนก็ปวดขาเหมือนกันนะ
แล้วแฟนเป็นอะไรอ๋อปวดขาเหมือนกัน
เราก็เลยเปิดช็อปเลยเหรอคะ
จ้ะ
ตัดสินใจเปิดช็อป
ก็ยังก็เปิดปิดเจ็ดให้แฟนก่อน
อ๋
อ๋อปิดเจ็ดก่อน
จ้ะ
อแล้วก็มาเปิดช็อป
แล้วปิดให้ลูกอีกสองคน
โอ้โห อะไรเนี่ย
ทั้ง
ตัดสินใจ
อะไร
family
เปิดช็อปเลย
จะรักนีโอไลท์ทั้งนั้น
เลย
ประทับใจมากๆจ้ะ
อืม
เออประทับใจมากเลย
โหสุดยอด
อ่ะ
ประทับใจในผลิตภัณฑ์ใน
จริง
แผนการตลาดด้วย
แผนการตลาดแล้ว
ๆโอ้
อืม
ก็ท่านประธานใหญ่
โห
ครับผม
ท่านประธานนพรุตเวชกุลและก็ท่านประธานมหา รัชนีมหานิยมจ้ะ
นี่นั่งอยู่ตรงนี้เอง
ให้ตรงนี้
จ้ะ
นะครับ
ก็เอาใจกันหน่อยอะไรเงี้ย
จ้ะ
นะแล้วไปเที่ยวต่างประเทศมันบ้างหรือยังคะ
<laughs>
ยังจ้ะ
อ๋อกำลังจะไปอยู่เนาะ
จ้ะ
โอเคค่ะมาถึงคุณครูบ้างนะคะ
อืม โอ้โหอ่ะครับคุณครู
คุณครูสุรจิตเนี่ย
ค่ะ
ช็อปตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ที่ ตลาดโคกปีบอะ
โคกปีบ
ในตลาดเลยเหรอครับ
ค่ะ
อ
อืมื ก็ถ้าไปถึงตลาดนี่ก็หาเจอเลย
ม
ค่ะ
นะครับ เป็นช็อปหรือว่าเป็นบ้าน
อ๋อ
เป็นเป็นร้านนะคะ
เป็นร้าน
เป็นร้านเลยนะคะ
ค่ะ
อืมเมื่อก่อนขายอะไรอยู่ครับ
ก็ ขายโชห่วย
ขายทุกอย่างเลย
ขายขายเชอหวย
ค่ะ และ แล้วก็
อาหารเสริมทุกตัว
ค่ะ
<laughs> ของบริษัทอื่นๆขายไหมคะ
ไม่ได้ขายค่ะ
ขายแต่ของนีโอไลฟ์อย่างเดียว
ค่ะ
อื
เลยโอ้ดีจังเลยแล้วขายอะไรดีที่สุดคะในร้านเรา
ม
อ๋อ ทุกอย่างค่ะ
จริงอ่ะ
คนสนใจหมดเลย
ค่ะ
คุณครู
เพราะว่าเราแบ่งขาย
โอ้เหรอ
ค่ะ
แบ่งขายด้วย
ค่ะ
เขามาซื้อสิบเม็ดยี่สิบเม็ดงี้ขายไหม
ไม่ใช่อ่ะ
มันก็ขายเป็นขวด
เป็นกล่องกล่อง
เอางงอ๋อขายเป็นกล่องๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ข้าวสาร
แต่ว่า <laughs> นึกว่าขายเป็นกิโลอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคุณครูนะขายเป็นขวด
ค่ะ
อื
ค่ะ
ใครมาซื้อขวดก็ได้อะไร
ม
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
อื
ค่ะและตอน
ม
อ๋อ
นี้เราย้ายมา เป็นช็อปชั่วคราวอยู่ที่ พนมสารคามค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ศูนย์การค้าสิริพนม เพราะว่าที่นู่นทำถนนฮะ
อ๋อ
อ๋อก็เลยย้าย
คนเข้าออกลำบาก
ย้ายชั่วคราว
อ๋อ
ค่ะ
มาอยู่ที่ไหน
คุณครู
แต่
นะครับ
ก็เลย
ถ้าถ้ามีคนเขาโทรมา เราก็จะไปเปิดศูนย์ที่นู่น
อืม
อ๋อดีจังเลย
ย้ายชั่วคราวมาอยู่ที่ไหนนะฮะ
ที่ศูนย์การค้าสิริพนม อำเภอพนม จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
เพราะมันใกล้กันค่ะ
ฉะเชิงเทรา
อ่า
อ๋อมันใกล้กันประจินครับ
คือถ้าไม่ใช่ไม่ใช่สมาชิกเนี่ยมีคนไปขอซื้อไหมคะคุณครู
มีค่ะ
มีเหรอคะโอ
ค่ะ บาง้ทีบางคนบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเป็นสมาชิก
ไม่ต้องเป็นสมาชิกขอซื้อ
ขอกินอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
แล้วคุณครูก็ขายด้วย
ขายค่ะ
โอ้ดีมากเยี่ยม
ครับผม เมื่อกี้เห็นมีป้ายบอก วันนี้สมัครวันนี้รับอะไรรับไปเลยรับอะไรครับ
รับไปเลยสองเปอร์เซ็นต์
รับอะไรคะ เออ
อ๋อ
รับไปเลยสองเปอร์เซ็นต์โหคุณครูน่ารัก
อ่าเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ย
ค่ะ
จากนิวไลท์รับไปเลยสองเปอร์เซ็นต์
มากเลย เออ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์อ๋อลดให้
อ๋อ
ค่ะ วันเปิดร้านค่ะ
อ๋อวันเปิดร้านเห็นว่ามีโปรโมชั่นด้วย
เอามันเปิดร้าน เอาเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ค่ะ เพราะวันเปิดร้านนี่ คนไปเยอะมาก
เยอะเลยใช่ไหมครับ
อื
ค่ะ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาเต็มเลยเนาะ
ม มีไหมมีไหมมีไหมมีลูกศิษย์โทรมามั่งยัง
<laughs> โทรมาค่ะเยอะมาก
เออ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกศิษย์ก็โทรมาอีกเนี่ย
นะครับ ใช่
ลูกศิษย์
ดูทีวี
พอรู้
บอกว่า
เนี่ย
คุณครูแบบทำ
ทำทำไมอยู่เฉยๆ พักผ่อน
เออ เออพักผ่อนไม่ได้
เอาบอกว่า ไม่ไม่ดีเนาะเราสู้ทำตรงนี้เราได้
ครับ
<laughs> ค่ะ
บุญด้วยนะคุณครูเนาะ
เออใช่
ค่ะ
ได้บุญด้วยเพราะผลิตภัณฑ์เราดีอ่ะช่วย
ช่วยคนป่วยให้หายเนาะ
ค่ะ
คนป่วยให้หาย
ครับ
บางคนไม่มีนะคะ ให้ไปเลย
โอ
อื้ ม
ค่ะ
นี่แหละเขาคนที่เป็นครูแหละเนาะ
คุณครูใจดีจริงๆเลย
มีแต่ให้
แม่พิมพ์แห่งชาติจริงๆ
ใช่
ค่ะ
นะครับ
นะน่ารักมาก <laughs> เดี๋ยวมาถึง
<laughs> คุณนวลจันทร์กันครับ
นวลจันทร์ผู้
จ้ะ
ครับผม
หัวหน้านวลจันทร์ช็อปตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่ที่หกตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬจ้ะ
โอ้
หลัง
อืม
โห
อบตหนองหัวช้างจ้ะ
โอ้โหนี่คือบ้านใช่ไหมคะเนี่ย
อืมมี
จ้าบ้าน
ครอบครัวนี้มีกี่ช็อปครับเปิดไปกี่ช็อปช็อปเดียวหรือเปล่า
ช็อปเดียวจ้ะ
รู้สึก
แต่เป็นสมาชิกหมดเลย
จ้า
รู้สึก
ครับ
สมาชิกหมดเลย
มายืนกันหลายช็อปแล้วกันแหละ
คุณลูกคุณสามีอะไรเป็นสมาชิกหมดเลยนะ
จ้า
ค่ะโอ้แล้วขายอะไรดีที่สุดคะพี่
ครับ ครับ
ก็ทุกอย่างเลยจ้ะ
สิพี่นวลจันทร์พี่นวลจันทร์
ทุกอย่างเลย
ทั้ง
บอกขายดีทุกอย่าง
เขาสนใจกันหมดเลย
จ้าสนใจ
เลย
นะครับ
กันหมดเลยทั้ง ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็ชุดความงามชุดงานจ้ะ
ขายหมดเลยใช่ไหม ที่เปิดช็อปไปนี่ขายหมดเลยใช่ไหม
อืม
จ้ะ
พี่ใครมาขอซื้อก็ซื้อขายหมด
ขายจ้ะ
เขามาเป็นสมาชิกขายไหมพี่
ขายทุกอย่าง
ขาย
โอ
จ้ะ
อื้ม
ขายด้วยโอเคเลย
ขายได้หมดเลย
เยี่ยมมากเลย
นะครับ
จ้ะ
แล้วพี่นวลจันทร์ตอนนี้คุณนวลจันทร์ดูแลศูนย์ที่ไหนบ้างคะ
ที่บึงกาฬหนองคายสกลนครค่ะ
ก็คือเราตั้งใจทำนีโอไลท์ละ
จ้ะ
คู่กับ
ยาง
ยาง
จ้ะอยู่กับ
ครับ
สามีด้วย
ทำสวนยางสามีด้วย
เป็นทีมงานของอ๋อลูก
ลูกด้วย
ลูกด้วย
ด้วยโอ้โหเห็น
จ้ะ
ฮะ
ไหมได้นี่ถ้าใครมาเป็นทีมนี้นี่ได้ไรต่อนะอาจารย์
จ้ะ
ใช่ครับ
ผมได้ทั้งลูกเลยทั้งสามีได้ทั้ง
<laughs> ตัวพี่เขาเองด้วยอืม
พี่นวลจันทร์ พี่นวลจันทร์ดูแลเอแล้วก็เป็นลูกทีมของใครครับผอคิด
พออคิดแล้วก็พอ
ท่านรอง
อิททองจุ้ยจ้ะ
คิดทองจุ้ย
อิททองจุ้ยจ้ะ
อีททองจุ้ย
อ๋อท่านผออีททองจุ้ยโอ้
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
คนดังคนดัง
แหม
นะ
แล้วคุณนวลจันทร์นี่มีเทคนิคยังไงบ้างครับเนี่ย
การทำงานเนี่ยนะ
ครับผม
ก็ การเชิญคนก็ต้องไป ดูก่อน
ดูว่า
ไปดูก่อนให้เขาไปดูก่อน
จ้ะดูว่าแบบ จ้ะต้องเชิญเขาไปดูก่อนฟัง
ประมาณนั้น
อ๋อเชิญเข้าศูนย์นะครับเชิญเข้าศูนย์
ก่อนจ้ะเชิญเข้าศูนย์ก่อน
ไม่ใช่ดูก่อน
เออเราก็ไปดูเอ๊ะดูอะไร
แหม นี่
เชิญเข้าศูนย์ให้เขาไปดูไปฟังก่อน
นี่ต้องถามนักขายตัวจริง
ครับผม
ค่ะเออต้องพาเข้าศูนย์ไปฟังก่อนเนาะ
จ้ะ
ครับ
โอเคค่ะถ้าใครสนใจก็โทรหาพี่
จ้ะ จ้ะ
นวลจันทร์ได้
นวลจันทร์ของเราได้นะคะ
จ้ะ
นะครับ
มาถึงคุณครูบ้าง
ครับ
คุณครูเนี่ย เป็นลูกทีมของท่านอะไรคะ
ท่านเกษดามหานิยมค่ะ
อ
โอ้ท่านืเกษดามหานิยมเอ๊ะนามสกุลคุ้นๆนะคะเนี่ย
ม
ค่ะค่ะ คุณคุณกับคนใส่เสื้อแดงนะคะ
ครับ
คุ้นๆมากเลยแล้วไปประทับใจอะไรไปรู้จักได้ยังไงกับท่านประธานเกตอะคะ
ก็ ก่อนเปิดช็อป
ครับ
ก็ได้คุยกับท่านที่
อืม
รอ
นี่
อ๋อมาเจอที่
ที่นี่
ค่ะ
ที่ศูนย์กรุงเทพเนี่ยครับ
ค่ะ และท่านบอกดีมากๆ
อ๋อ
อืม
อ๋อคุณครูก็เลยเปิดเลย
ก็ตอนแรกหลานชายนะคะหลานชายบอก
อืม
คุณย่าเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวเปิดคอยผม
อืม
อ๋อเปิดค่ะผม
อืม
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวผมเรียนจบจะมาทำ
อ๋อครับผมแล้วตอนนี้คุณคุณสุรจิตดูแลจังหวัดไหนบ้างครับ
อ๋อ
ก็ ปราจีนฉะเชิงเทรา
ครับผม
นครนายก
อืม
แล้วก็เพชรบูรณ์
อ
เพชรบูรณ์
ค่ะ
ื
แหล่งเลยนะครับ
ม คุณครูเนี่ยโทรหาในทางทีวีใช่ไหมคะ
ไม่ฮะ
ดูทีวี
ก็คุณ
ดูทีวี
ดูทีวีแล้วก็ผอ.วาลี
อ๋อผอวารีรัตน์
วาลีรัตน์
ครับ
ก็แนะนำนะคะแล้วก็ให้มาศึกษาแล้วก็ได้พบกับท่านประธานเกษดา
อ๋อ อ๋อ เกษดาอ๋อโอเคค่ะ
ครับผมแหมมีที่มาที่ไป
ค่ะ
มีที่มาที่ไปเยอะเลย
อย่างนั้น นะครับให้คุณครูนะครับ
ฝาก
ค่ะ
ฝากกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
อ๋อถ้าใครมีปัญหาสุขภาพอะนะคะ โทรติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก แปด หนึ่ง เก้า สี่ แปด แปด เก้า
อืม
นะคะ
คุณครูสุรจิตนะครับ
เยี่ยมมาก เป็นครูสุรจิตรู้
ค่ะ
ยี่สิบสี่
ว่า
ชั่วโมงเลย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลูกศิษย์
ลูกศิษย์ลูกหาต่างๆนะ
ที่เพชรบูรณ์
ค่ะ
ครับ
รีบโทรมาหาคุณครูซะด่วนเลยนะถ้าคุณไม่
จำได้ไหม
จำได้ไหมคุณครูเคยสอนเคยตีอยู่เนี่ย <laughs> รีบโทรมาสั่งซื้อซะเด็ดขาดเลย
มิฉะนั้นจะโดนไม่ใช่น้อย ครับครับ
<laughs> โอเค อีกท่านหนึ่งค่ะพี่
วันนี้คุณนวลจันทร์ครับ
พี่นวลจันทร์
ค่ะ
นะครับคุณนวลจันทร์ฝากนะครับ
ก็ขอฝากท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะ ถ้าสนใจเรื่องไอ้ปัญหาสุขภาพหรือว่าสนใจจะทำธุรกิจก็ ขอเชิญติดต่อเข้าเบอร์นี้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะนะคะโอ้โหวันนี้เป็น
ครับผม ไม่ว่าจะเป็นบึงกาฬปราณบุรีปราจีนบุรีนะครับก็ติดต่อมาได้
ค่ะ นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่ให้เกียรติร่วมรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้เวลาหมดอีกแล้วนะคะคุยกับสอง
หมดแล้วครับ ครับ สองสาวของเรา
สาวผู้ยิ่งใหญ่ของเรา <laughs> วันนี้ก็สนุกนะคะแล้วก็มีความรู้เยอะด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามชมรายการนะคะสวยด้วย
ครับ สวยได้รวยด้วยกับเพียวเซนเต้นะครับทุกวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ
สวย ใช่ค่ะ ค่ะพวกเราทั้งสี่ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ยังได้รู้ทำเพื่อใครได้รู้ทำเพื่อเธอ เธอที่ใจฉันรัก